สวัสดีค่ะ วันนี้ดาจะมาบอกเล่าความประทับใจในเครื่องกรองน้ำ Coway รุ่น Neo Plus นะคะ ซึ่งตอนนี้ดาใช้มาแล้ว หก เดือน เป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย และเหตุผลง่ายๆที่เปลี่ยนมาใช้เจ้า Neo Plus ก็คือ เบื่อกับการที่ต้องแบกน้ำขึ้นคอนโดนะคะ หนักก็หนักเบื่อมากๆเลย ตั้งแต่มีเจ้า Neo Plus นะ ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมาก ตื่นเช้ามาก็ได้ดื่มน้ำอุ่น ได้ชงกาแฟกินก่อนไปทำงาน กลับจากทำงานมาเหนื่อยๆก็มีน้ำเย็นชื่นใจให้เราได้กดดื่ม ชีวิตดีสุดๆไปเลยแหละ แถมยังมีดีไซน์ที่สวยเข้ากับพื้นที่ได้อีกเพื่อนๆมาก็ชม น้องแมวที่บ้านก็ได้ดื่มน้ำที่สะอาดจากเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน
ใช่ไหมเมียวเมียว
มีระบบ Eco ที่ช่วยให้ประหยัดไฟด้วยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ ไม่มีไม่ได้แล้ว